สวัสดีค่ะ มาพบกับครูซี่ไวยากรณ์ภาษาฝรั่งเศสนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะที่จะมาสอนวิธีการตั้งคำถามนะคะ เตรียมมาให้ เก้า แบบนะคะ เก้า เก้า วิธีการถามเส้นทางละกันนะคะ วันนี้วันนี้มี เก้า ประโยคเนาะมาสั้นๆนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นก็ต้อง <laughs> ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่ห่างหายจากการลงคลิปไปค่อนข้างประมาณ สาม สัปดาห์นะคะ พอดี <laughs> แก้ตัวอีกแล้วพอดีงานงานเยอะนะคะ แล้วก็ไม่มีเวลาจริงๆนะคะ ก็เลยก็เลยหายไปแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าเออยังไงก็ต้องลงให้ได้นะคะ ก็เลยขอมาเนื้อหาสั้นๆละกันนะคะ เป็นเน้นการท่องจำละกัน เอาเป็นว่าจากวิธีการถามตรงเนี้ยค่ะเอ่อเตรียมมา เก้า แบบใช่ไหมคะ ทุกคนแค่ไปหาคำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่มานะคะ ไปไปหาคำศัพท์ที่เป็นสถานที่ที่ที่ตัวเองต้องการใช้นะคะ เพื่อตั้งคำถามแล้วก็มาเปลี่ยนจากประโยคที่ซี่นำมาให้ในวันนี้นะคะ มีทั้งหมด เก้า แบบด้วยกัน มีทั้งยาวแล้วก็สั้นนะคะ แบบสุภาพสุภาพอะไรเงี้ยก็มีนะคะ เดี๋ยวลองไปฝึกใช้ดูเนาะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ มาที่หัวข้อ หัวข้อก็คือ demander le chemin นะคะ ดูนะคะ demander le chemin ฝึกอ่านตามไปได้เลยนะคะ ที่จะทั้งช้าทั้งไวนะคะ demander le chemin demander le chemin นะคะ ปกติเดี๋ยวขอย้อนก่อน ปกติ verbe demander เป็น verbe กลุ่มที่ verbe กลุ่มที่หนึ่งใช่ไหมคะ ลงท้ายด้วย er verbe demander นะคะ แปลได้สองอย่าง หนึ่ง แปลว่าถาม สอง แปลว่าขอร้องนะคะอ่ะ หนึ่งแปลว่าถาม สอง แปลว่าขอร้อง เอ๊ะวันนี้ครูซี่มาแปลกทำไมเขียนภาษาไทยคะ ปกติ <laughs> ไม่ชอบเขียนคำแปลให้นะคะ ไม่เป็นไร อ่ะลองดูนะคะอ่ะไปต่อเลยก็คือ demander le chemin ก็คือการถามเส้นทางนะคะ le chemin แปลว่าเส้นทางนะคะอ่ะมาดูวิธีการเริ่มจากข้อหนึ่งนะคะ อันแรกนะคะซี่ขออ่านไวก่อนนะคะ แล้วก็แปลนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาฝึกอ่านแบบช้าๆอีกทีตอนท้ายก็ได้เนาะนะคะ เริ่มจากข้อหนึ่ง numéro un นะคะ Excusez-moi excusez-moi monsieur je cherche la gare อีกรอบนะคะ Excusez-moi monsieur je cherche la gare ก็คือขอโทษนะคะ คุณผู้ชายฉันหา สถานีรถไฟนะคะ นี่ก็คือมาง่ายๆเลยประเด็นก็คือใครยังพูดประโยคยาวๆไม่ได้นะคะ ก็ประโยคนี้แล้วก็ หาคำศัพท์ ตรงที่ซี่ไฮไลท์สีเขียวคือให้หาคำศัพท์สถานที่มาแทนได้เลย นะคะ ประมาณนี้อ่ะขอขอ แตกคำศัพท์นิดนึงนะคะเอ่อ je cherche ตรงนี้นะคะ je cherche มาจาก verbe chercher นะคะ verbe chercher เป็น verbe กลุ่มที่หนึ่งแปลว่าหานะคะ กระจายง่ายนะคะ ลองไปฝึกดู อ่ะประโยคต่อมายาวมาอีกนิดนึงนะคะ ลองดู Pardon madame, vous savez où je peux trouver un restaurant? Pardon madame, vous savez où je peux trouver un restaurant? ขอโทษนะคะ คุณผู้หญิงคุณทราบไหมคะว่าที่ไหนที่ฉันจะสามารถไม่ใช่สิ ขอโทษค่ะ ขอโทษนะคะขอโทษนะคะคุณผู้หญิงคุณรู้ไหมคะว่าฉันจะสามารถ เจอ restaurant หรือว่าร้านอาหารได้ที่ไหน อย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ก็คือมันตั้งอยู่ที่ไหนนั่นแหละหาได้ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวเขาก็บอกเส้นทางเรานะคะอ่าอย่างข้อนี้ทุกคนก็ อะไรคะไปหาคำศัพท์มาใส่แทนตรงนี้นะคะ ก็เปลี่ยนแค่คำศัพท์พอจบสถานที่นะคะ อีกรอบนะคะ Pardon madame, vous savez où je peux trouver un restaurant นะคะ โอเค ต่อไปอีกหนึ่งประโยคนะคะ ทุกคนลองดูประโยคที่ สาม กับที่ สี่ ดูดีนะคะ ถ้าดูจากการเขียนอะทำไมคะ ค่อนข้างจะคล้ายกันใช่ไหมคะ ฟอร์มเดียวกันเลย ฟอร์มเดียวกันดูนะคะซี่ใช้ verbe pouvoir ซี่กลับ verbe ซี่ใช้ verbe pouvoir แล้วซี่ก็กลับ verbe แต่สิ่งที่เราเห็นไหมคะตรงนี้ที่ไหลมาตรงนี้ที่ถึงตรงเนี้ยค่ะ ก็คือประโยคเดียวกันหมด แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือการใช้ temps นะคะ ขออธิบายก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวอ่านให้ฟัง อย่างข้อสามเนี่ยซี่ใช้เป็น présent ธรรมดานะคะอ่ะเดี๋ยวอ่านให้ฟัง เขาบอกว่าเอ่อ pouvez-vous me dire où est la gare? Pouvez-vous me dire où est la gare ก็คือคุณสามารถบอกฉันได้ไหมคะว่า la gare อยู่ที่ไหนก็คือสถานีรถไฟอยู่ที่ไหนนะคะ ก็อ่ะไฮไลท์คำศัพท์นะคะไปไปเปลี่ยนได้นะคะ ส่วนประโยคที่ สี่ ออกเสียงว่า Pourriez-vous me dire où est la gare? Pourriez-vous me dire où est la gare? ประโยคนี้ก็แปลว่าคุณช่วยกรุณาบอกฉันหน่อยได้ไหมว่ารถสถานีรถไฟอยู่ที่ไหน ความต่างก็คือข้อสี่อะค่ะที่ใช้ temps conditionnel présent นะคะ ก็คือใช้ verbe pouvoir มันจะเป็นลักษณะของการถามหรือขอร้องนะคะ ถามหรือขอร้องประมาณนี้แบบสุภาพสุภาพนะคะ แค่เปลี่ยน temps นะคะ ชีวิตเปลี่ยนแค่นั้นเองประมาณนี้ไม่ได้มีอะไร แต่ถ้าถามว่าแล้วประโยคข้อสามมันไม่สุภาพเหรอคะ ไม่ใช่นะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าข้อสี่ก็จะมีความเป็นแบบสุภาพสุภาพนะคะ ใช้ conditionnel présent เข้ามาแค่นั้นเอง ซึ่งทุกคนถ้าถ้าถามว่า conditionnel présent คืออะไร ความจริงซี่เคยสอนไว้หลายคลิปแล้วลองไปดูก็ได้ แต่อันนี้สรุปคร่าวๆ ทุกคนเคยใช้อยู่แล้ว แต่อาจจะนึกไม่ออกเวลาที่พูดเป็นชื่อ temps ใช่ไหมคะเอ่อเช่นอย่างอย่างในชีวิตประจำวันอะเราได้ยินคำว่า je voudrais อย่างเงี้ยค่ะ je voudrais ça, je voudrais ça อะไรเงี้ยฉันอยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้อะไรเงี้ยถูกไหมคะเรามักจะเราจะขึ้นต้นด้วยคำว่า je voudrais เสมอคำว่า je voudrais ตรงนั้นนะคะแค่จะสื่อว่าสมมติเราบอกว่า je voudrais เอ่อ je อะไรอะจะรีบไปไหนเนี่ย <laughs> je voudrais เอ่อ le café ใช่ไหมคะ je voudrais une tasse de café อะไรเงี้ยก็เอ่อเป็น verbe vouloir แต่ว่าเราพูดใน temps conditionnel présent เหมือนกันนะคะ ก็เป็น temps สุภาพแค่นี้ค่ะ คือทุกคนเคยใช้อยู่ละในชีวิตประจำวันแต่บางคนอาจจะไม่ทราบว่า อ๋อ conditionnel présent หรออะไรเงี้ยนะคะ แค่นั้นเองจบอันนี้ สี่ ประโยคนะคะ เดี๋ยวซี่อ่านซ้ำให้อีกรอบนะคะอ่ะไปข้อที่ ห้า ใครถ้าถ้าใครยังรู้สึกว่าครูซี่คะมันยังยาวอยู่ <laughs> ไม่เป็นไรมีสั้นกว่านี้มีสั้นกว่านี้อ่ะดูนะคะข้อห้าอ่ะไปเลยนะคะเขาบอกว่า où est la station de métro? Où est la station de métro? สิ่งที่จะให้เปลี่ยนก็คือตรงนี้ค่ะซี่พยายามเอาคำศัพท์ที่มันยาวมาเฉยคำว่า la station de métro เห็นไหมคะก็คือสถานีรถไฟใต้ดินนะคะ ประเด็นก็คือทุกคนใช้แค่คำว่า où est อะค่ะ où est แค่นั้นเอง แล้วหาคำศัพท์มาใส่สมมติอะสมมติจะเอาอะไรดีอะสนามบินก็เป็น où est l'aéroport แค่นั้นเอง où est l'aéroport เอาสั้นกว่านี้อีกอะจะเอาอะไรโบสถ์ où est l'église? Où est l'église? หรือว่าจะเอาสายรถไฟเมื่อกี้ก็ได้ où est la gare? Où est la gare? ประเด็นก็คือมีแค่ où est แล้วก็สถานที่นะคะ มันก็จะแปลว่าอ่ะอย่างตรงนี้ก็คืออะไรนะ สถานีรถไฟใต้ดินอยู่ที่ไหน อย่างเงี้ยค่ะ มาสั้นๆเผื่อใครเพิ่งเริ่มเรียนเนาะนะคะ ฝึกกันดู ต่อไปข้อ หก อันนี้ก็สั้นๆเหมือนกันนะคะ Comment on va à la gare? Comment on va à la gare? ก็คือเราจะไปสถานีรถไฟได้อย่างไรนะคะ ประมาณนี้บางคนอาจจะบอกว่าแล้วทำไมไม่ตอบว่า en bus ล่ะคะ en voiture ก็ก็ได้ แต่ถ้าแต่ถ้าเดินเข้าไปถามขนาดนั้นเราก็คงจะรู้ได้แหละว่าก็คือบอกเส้นทางมาหน่อยนะคะ ประมาณนี้อ่ะดูนะคะ ตรงนี้ก็คือเอา la gare มาใส่แต่ ตรงนี้อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงนะคะ ตรงนี้อ่ะอย่างข้ออื่นซี่แค่บอกว่าเปลี่ยนไปเลยใช่ไหมคะ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนใส่สถานที่ไปเลย แต่ข้อ หก เนื่องจากว่า verbe ที่ซี่ใช้นะคะซี่ใช้ verbe aller à เห็นไหมคะ verbe aller ต้องมี à เสมอ เคยสอนเรื่องนี้ไปแล้วแต่จะไม่บอกว่า <laughs> ไปหาดูนะคะ ไม่เป็นไรตรงนี้มันอธิบายนิดเดียวนะคะ ไม่ยาว เอาเป็นว่าถ้าทุกคนเอาคำศัพท์นะคะคำศัพท์ตรงนี้ถ้าเป็นเพศหญิงมาใส่อย่างหน้าตอนนี้มันไม่มีอะไรเห็นไหมคะ มันก็เขาเรียกว่า à บวก la ก็เป็น à la ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะคะอ่ะซี่เริ่มมาแต่แรกนะคะ ถ้าสมมติเราสถานที่เพศชายมาใส่เป็น à บวก le à le ไม่ได้นะคะ กลายเป็น au เปลี่ยนซะนะคะ ประมาณนี้เช่น comment on va au magasin? Comment on va au magasin? อย่างเงี้ยค่ะ เปลี่ยนเป็น au อย่างถ้า la ไม่มีอะไรเห็นไหมคะ ก็ตามตัวอย่างก็เป็น à la à บวก la ก็เป็น à la นะคะจะเขียนแค่นี้หรือ n apostrophe ก็ไม่มีอะไรก็เป็น à n apostrophe เช่น à l'hôtel à l'hôpital à l'école à l'église อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สุดท้าย à บวก les เท่ากับ aux นะคะ หรือ o นั่นแหละ แต่มี x เฉยๆนะคะ ก็ออกเสียงว่า o ออกเสียงเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้ เช่น ไปไหนดี ไปอเมริกาก็ได้ Comment on va เอ่อ comment on va aux États-Unis เนี่ยค่ะ เราจะไปเอ่ออเมริกาได้ยังไงนะคะ ก็ <laughs> en avion en bateau ก็ว่าไปนะคะ พูดเล่น โอเค ประมาณนั้นนะคะนะคะ อันนี้วิธีการใช้ aller à บวกบวกสถานที่นะคะ ถ้าใครอยากเรียนแบบละเอียดลองไปหาดูอยู่คลิปแรกๆนะคะนั่นแหละลองลองไปดูคือที่สอนละเอียดสอนแต่งประโยคสอนกระจายแบบอะไรเงี้ยนะคะ ลองไปไซส์ดูเผื่อใครถ้าใครมาฟังถึงตรงนี้แล้วรู้ว่าตัวเองยังระดับพื้นฐานนะไปเปิดดูคลิปซี่แต่แรก ๆก็ได้ค่ะ ก็เป็นพื้นฐานแรกๆก็พื้นฐานพื้นฐานแล้วก็สลับบ้างอะไรเงี้ยพอหลังๆก็มียากง่ายอะไรเงี้ยเอาเป็นว่าในช่องซี่อ่ะดูไปเถอะทุกคลิปมีประโยชน์หมดนะคะ ดูไปเลยค่ะ <laughs> นะคะอ่ะโอเค ข้อเจ็ด numéro sept นะคะ ก็ง่ายๆเหมือนกันนะคะ อันนี้จะตั้งคำถามว่า il y a un hôtel près d'ici? Il y a un hôtel près d'ici? เนี่ยค่ะ ก็คือลักษณะของการที่จะบอกว่า มีโรงแรมอยู่ใกล้ๆตรงนี้ไหมอะไรเงี้ยนะคะ เหมือนเราจะเหมือนเอาเราอาจจะต้องการไปที่ไหนสักที่หนึ่งใช่ไหมคะ แต่เราก็เหมือนตั้งคำถามหวานๆว่าเออจะเอาใกล้ๆตรงนี้อะไรเงี้ยแบบนี่สมมติเดินเที่ยวอยู่แล้วไม่ไหวละ อยากจะแบบ <laughs> เออยังไงดีอะเรียกว่าเอออยากสมมติอยากอยากหาโรงแรมละอะไรเงี้ยไม่ได้จองมาใช่ไหมคะ แล้วไม่อยากไปไกลแล้วก็ตั้งคำถามแบบนี้ก็ได้นะคะ ประเด็นก็คือเปลี่ยนตรงนี้ นะคะ อ่า หรืออยากจะเที่ยวโบสถ์อะไรเงี้ยแล้วคิดว่าเอ๊ะแถวนี้มันจะมีโบสถ์ไหมนะโบสถ์อยู่ตรงไหน ก็ตั้งคำถามด้วยคำว่า il y a อะไรคะ l'église นะคะ près d'ici มีโบสถ์ใกล้อยู่แถวนี้ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ประมาณนี้อ่ะมันก็หลากหลายคำถามก็หลากหลายก็ลองไปปรับใช้ดู ข้อ แปด นะคะอ่ะ vous connaissez un hôtel près d'ici? Vous connaissez un hôtel près d'ici? เหมือนกับข้างบนนั่นแหละเหมือนกับข้อ เจ็ด นะคะ แต่ว่ารูปแบบประโยคก็เปลี่ยนไป เปลี่ยนจาก il y a มาใช้เป็น vous connaissez นะคะ vous connaissez ก็คือมาจาก verbe connaître นะคะ verbe connaître แปลว่ารู้จัก นะคะ ก็ไม่มีอะไรทุกคนก็เปลี่ยนแค่ สถานที่เหมือนกัน นะคะ แต่ตรงนี้ก็คือจะเสริมให้กรณีถึงการว่าแบบให้มันดูมีลูกเล่นนิดนึงใช่ไหมคะว่ามีคำว่า près d'ici นะคะ ใกล้ตรงนี้ ให้จำว่าคำว่า près d'ici ใกล้ตรงนี้สุดท้ายแล้วทุกคนก็ยังแค่เปลี่ยนสถานที่ แต่ขยายเสริมว่าสิ่งที่เรากำลังจะถาม คือตั้งคำถามด้วยคำว่าใกล้จากตรงนี้นะคะ ใกล้กับตรงนี้ใกล้จากที่เราอยู่นะคะ คงไม่มีใครถามว่าเอ่อมีเอ่อมีมีมีสถานีรถไฟที่ที่ไกลจากตรงนี้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากถึงอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะคงไม่มีอ่ะสุดท้ายนะคะ où se trouve le métro? Où se trouve le métro? Où se trouve le métro นะคะก็คือ สถานีรถไฟใต้ดินอ่ะ le métro ใช่ไหมเอ่อสถานีรถไฟใต้ดินตั้งอยู่ที่ไหนนะคะ se trouve ตรงนี้มาจาก verbe trouver นะคะ verbe เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ verbe trouver verbe se trouver ขอโทษค่ะ verbe se trouver แปลว่าตั้งอยู่ นะคะ แต่ถ้า verbe trouver เฉยๆแปลว่าพบหรือเจอนะคะอ่ะซี่เขียนให้เลย ถ้า verbe trouver เฉยๆไม่เกี่ยวอะไรกับตรงนี้นะคะ verbe trouver เฉยๆแปลว่าพบ หรือเจอกระดาษเบี้ยวอ่ะแต่ถ้า se trouver มี se นะคะ มี se แปลว่าตั้งอยู่นะคะ อยู่ในบริบทอันนี้ แล้วก็เมื่อกี้ connaître รู้จัก นะคะอ่ะวันนี้มาแปลกนะคะ เขียนภาษาไทยให้ด้วย โอเค ประมาณนี้จบได้แล้วนะคะ ลองไปย้อนดูก็ได้เนาะซี่จะไม่อ่านต่อไหม หรือซี่อ่านสักรอบหนึ่งก็ได้อะข้อละสองรอบนะคะ แล้วซี่พอเลยนะคะเผื่อใครขี้เกียจเขียนขี้เกียจกดย้อนเนาะตรงนี้พยายามพยายามไม่ให้คลิปคลิปมันยาวนะคะอ่ะไปเลยนะคะตั้งแต่หัวข้อนะคะ ประโยคละสองครั้งพอจบนะคะ ขอ rhythm แบบว่าพอดีพอดีนะคะ ไม่ไม่ไม่ช้าไม่เร็วเนาะ Demander le chemin. Demander le chemin. Excusez-moi, monsieur, je cherche la gare. Excusez-moi, monsieur, je cherche la gare. Numéro deux. Pardon, madame, vous savez où je peux trouver un restaurant? Pardon, madame, vous savez où je peux trouver un restaurant? Numéro trois. Pouvez-vous me dire où est la gare? Pouvez-vous me dire où est la gare? Numéro quatre. Pourriez-vous me dire où est la gare? Pourriez-vous me dire où est la gare? Numéro cinq.
Où est la station de métro? Où est la station de métro? Numéro six. Comment on va à la gare? Comment on va à la gare? Numéro sept. Il y a un hôtel près d'ici? Il y a un hôtel près d'ici? Numéro huit. Vous connaissez un hôtel près d'ici? Vous connaissez un hôtel près d'ici? Numéro neuf. Où se trouve le métro? Où se trouve le métro? อ่าโอเคจบแล้วจบแล้วนะคะ ประมาณนี้อ่ะไปฝึกใช้กันดูนะคะอันนี้ถือเป็นการฝึกอ่านก็ได้เนาะเวลาการตั้งคำถามนะคะ เส้นทางลองไปอ่านตามซี่ดูนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสถานที่แค่แบบพูดให้คล่องๆนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านอ่านบ่อยๆเดี๋ยวก็คล่องเองเออจะสื่ออย่างนี้นะคะ อ่านซ้ำไปซ้ำมาค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวปากก็ไปเองเดี๋ยวนะคะมันจะได้เองอ่ะโอเค ประมาณนี้หวังว่าจะชอบยังไง หวังว่าจะชอบกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจซี่ด้วยนะคะเอ่ออยากได้เรื่องอะไรลองลองคอมเมนต์บอกกันก็ได้นะคะ ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวพยายามจะทยอยทำออกมาให้เรื่อยๆนะคะเนาะประมาณนี้นะคะ ก็ฝากอ่ะสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็รู้ว่าตัวเองยังเป็นพื้นฐานนะคะ หรือว่าอาจจะเพิ่งเริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะอ่าซึ่งมีคอร์สพื้นฐานนะคะเอ่อแบบว่าเริ่มเรียนตั้งแต่แบบไม่รู้ภาษาฝรั่งเศสเลยนะคะ ก็คอร์สละ สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ลดจาก ห้าพันเก้าร้อย นะคะ แล้วก็แถมฟรีนะคะ คอร์สแต่งประโยคนะคะ ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ให้คู่ไปเลยนะคะ ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ประมาณนี้เป็นคอร์สวิดีโอเรียนด้วยตัวเองนะคะ แต่รับรองเข้าใจแน่นอนเป็นพื้นฐานที่เพิ่งเริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะ ลองติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามกันจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ